ครับสบายสบาย เดี๋ยวพูดตามเลยนะครับ Adjutant General Corps เราสารบัญ Adjutant General Corps เหล่าทหารสารบัญ Finance Corps เหล่าทหารการเงิน Finance Corps เหล่าทหารการเงิน Judge Advocate General Corps เหล่าทหารพระธรรมนูญ Judge Advocate General Corps เหล่าทหารพระธรรมนูญ อีกรอบหนึ่งนะครับ พยายามจำนะครับ เพราะว่าศัพท์ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ เพราะว่าแต่ละเหล่าหลังๆมานี่คำศัพท์ยาวมากนะครับ พยายามจำนะครับ Adjutant General Corps เหล่าทหารสารบัญ Finance Corps เหล่าทหารการเงิน Judge Advocate General Corps เหล่าทหารพระธรรมนูญ เดี๋ยวผมจะพูดภาษาไทยให้ทุกคนพูดภาษาอังกฤษนะครับ เหล่าทหารสารบัญ Adjutant General Corps เหล่าทหารสารบัญ เดี๋ยวผมพูดภาษาไทยนะครับเหล่าทหารสารบัญ เหล่าทหารการเงิน เหล่าทหารพระธรรมนูญ Judge Advocate General Corps เหล่าทหารพระธรรมนูญ Judge Advocate General Corps ผมพูดภาษาไทยนะครับ เหล่าทหารพระธรรมนูญ เหล่าทหารพระธรรมนูญ